เอิ้นแน่เด้อเอิ้นแน่เด้อ เอิ้นหยังเอิ้นหยัง เอิ้นอ้ายแน่เด้อ เอิ้นน้องน้ำไปเด้อ มันตรงมันตรงมันเจ็บระบบระทมเลือดให้มันอ่อนแต่เพื่อนเป็นทั้งใจของผู้สาวเขาสิเขาเอิ้นพอ เข้าไปในงานบ้านนั้นสถานสถานใจแต่แฟนเขาเอาแต่แต่ที่มีเป็นเขาจะได้ละนอง ของผู้สิคันสิคู่สิยองกันสองอยนะแต่สิเฮ็ดกันโลกเขาบ่อยากคิดทางที่นอกใจ ให้กินเฮ็ดตามบัตรเอาคุณแอร์ซาเด้อมาเมื่อเด็กขึ้นสวรรค์สั่นใจเอิ้นอายในเด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอดอายแน่เด้อ กับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง พอบ้านหน้าตากะรอบ้านหลังโนวังใจน้องมันแก่บ้านบัดเป็นของหวยมันก็เลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราอาจจะเดินกับจะบ้าผู้ขอมาแต่ง มือแรงนี่หลักเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินกับเจ้าจะซอแต่กินแล้วจะไม่แสลงใจ แต่มีมีให้แต่แต่มีอย่าลืมอายได้ขึ้นสวรรค์สั่นใจเอิ้นอายได้เด้อยามเธอมีขึ้นฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง บ่บ้านหนาหน้าตากรอบ้านหลังโนวังใจน้องมันแก่บ้างบัดเป็นของหวยมันก็เล็กแหวง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีหยังให้เราอาจจะเดินกับจะบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่หลักเขาสิเปิดจากทำการแสดงที่กับเจ้าจะซอแต่กินแล้วจะไม่แสลงใจ แต่มีแห้งแต่แต่มีอย่าลืมไอ้ได้ขึ้นสวรรค์สั่งใจเวลาเดินยามเธอมีแห้งขึ้นฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศ กอดแรง เอิ้นไว้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
จวดครับ
นั่งพักยกจะข้าวเด้อ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับตีสี่นะครับคนรายยะคือเก่า
และมาชมสวนดอกไม้ในหัวใจ
เต็มมาก
ได้โสดซึ้ง ในสวนเย็นระรื่นสดชื่นได้กลิ่นหอม แมงผู้ตอมดอกหวานผีเสื้อควงคู่กัน หอมดอกซ้อนอ่อนซ้อนกลิ่น ซุ่มหมูนกขมิ้นบินห้องละม้วนหู นกเขาขันกรูจุกรูเอิ้นหาคู่มาง้อยคอนะ มาอ่อนซ้อนรุ่นนี้สร้างบ่มีชายมาไกล จากอยู่ใส่นออายองค์ชายผู้รูปหล่อ อิจฉาหอดแมงปอ อิจฉาหอดนกน้อยแนวโตคอย คู่บ่มีสาวรุ่นนี้โอ้ยละนา เอ้ยจ๋า
มาจังไหนรุ่นนี้
เฮาน่ะก็มาหอดหัวหอดสวนแล้วได้เอื้อยรุ่นนี้ว่า นอกจากเฮาสิเก็บดอกไม้งามๆไปถวายเสด็จพ่อแล้วน่ะ เฮามาหาอีหยังเล่นม่วนๆดีบ่เอื้อย
หืม เล่นอหย่างมวนมวน อืมเล่นอหย่างน้อบันนิกาเล่
คิดซอยกันได้เปียงเอ้ยมื้อนี้รุ่นนี้น่ะเป็นเบื่อเบื่อเหงาเหงา อยากหาแนวเล่นซะแม่เอื้อย
มือว่านกับเบื่อ มือก่อนกับเบื่อมือนี้กับเบื่อยังติรุ่นนี้
เบื่อสู่มืออโลดเอื้อย
กาเล่เขาเสียอย่างนี้ล่ะ มือว่านนี่อันนั้นน่ะเอื่อยกับผ้าเล่นแล้ว อันนั้นก็เล่นแล้ว โอ้ยอันนี้ก็เล่นแล้วอันนู้นก็เล่นแล้ว เหลืออหย่างวะ โอ้ย กาเล่ลูนี่ เหลืออันนั้นเด้
ยังมีแนวเหลืออยู่บ่เอื้อยเหลือหยังเหลือหยัง
ฟังดีๆเด้อ แลนใหม่
โอ้ย แลนใหม่นะป้อยเอ้ยหนาหานเพิ่นเล่นซะเอ้ยมันบ่คือกับเฮาดอก หาแนวใหม่ซา
เอ๊ะเขาเสนอเอื่อยว่าเฮามาหาฟอนและเพื่อนมามวนดีกว่าบอลูนี่ ดีบ่น้อง
เออ ลำเพิ่นก็คืออยู่ได้เอ้ย
อันฟอนมันกับฟอนได้อยู่ดอกเอื้อยแต่ผู้ใดสิเป็นผู้ล่ำล่ะบัดนี้
ผู้ล่ำ
ก็น้องรุ่นนี้นั่นดี ให้น้องมาเป็นผู้ล่ำเดี๋ยวพวกเอ้ยสิเป็นผู้ฟ้อน
รุ่นนี้ล่ำเป็ดอยู่บ่แม่นติรุ่นนี้
เอ้ย
แม่นอยู่ล่ะ
อันมาเรื่องล่ำนะมันก็ล่ำได้อยู่ดอก
โอ้มันค่าหยังนะเนี่ย
มันติดอยู่น้อยเดียวนี่แหละเอ้ย
ติดหยังล่ะ
หยัง
เออมันติดอยู่บอกว่า รุ่นนี้ล่ำมาถือขี้นี่แหละเอ้ย
โอ้ยถือว่าถือมันกันรับได้ที่เก่านั่นแหละลูกนี่ว่าแต่มันไม่จังหวะตึงตึงจังสี่น่ะนะมันบ่ยากดอกรุ่นนี้ภาษาจังหวะซื่อๆนั่นน่ะ
เอาเจ้าสั่นบ่เอื้อย
เดี๋ยวเอ่ยสอนรุ่นนี้เอง
เอออ๋อคันว่าสิล่ำเพิ่นมันก็ล่ำได้อยู่ดอกแต่ว่า ก่อนสิล่ำน่ะเอื้อยเห็นข้างๆเฮาบ่เอื้อยซ้ายมือนี่แหม่
ข้างๆเฮา
ซ้ายมือนี่แหม่
เอ้ามันนี้มันเป็นสีเขียวอึมลืมตีรุ่นนี้
ฝ่าไปจัดการแน่เอื้อยหาเราเอาไปทูลถวายเสด็จพ่อเนี่ยเฮาถึงด่าได้เอื้อย
อืมทหารนางอยูนี่ตีบ่อยากบ่อยากเบิ่งเดี๋ยวเอื้อยจัดการให้เองน้องๆ
เอาให้อยู่หมัดเด้อเอื้อยเด้อ
<coughs> นี่เจ้า ตอนนี้นะพวกเรารู้สึกคอแห้งอยากกินน้ำสะอาดสะอาดมีฟองเล็กหน่อย
น้ำหยังก็เอ้ย
น้ำสะอาด น้ำสะอาดมีฟองเล็กน้อยนะแหมอากาเล่เพราะฉะนั้นเจ้านะเฝ้าออกจากบ้านไปหาแม่พวกเราดื่มเดี๋ยวนี้เพราะสั่นนะเราจะไปฟ้องเสด็จพ่อมาลงโทษเจ้าลงโทษเจ้าให้เจ้าในคอขาดไปเลย นับหนึ่งนับสองนับสามนับ
เอื้อยสุดยอดอีหลีเอื้อย
มันเป็นผู้เดียวเลยเห็นมั้
คันไปแล้วเฮาก็อย่ารอศาสตร์เถอะเอื้อยมาเร็วๆ
จัดการแล้วแล้ว บ่ต้องยากด้วยน้องๆเฝ้าไปหาฟอนแล้วเพิ่มมวลผุนเออสิผ้าฟอน